เป็นไงบ้าง ยาย เป็นไงบ้าง
ค่ะ
ฮะ
ถ้า ถอยหลังเลย
กระสอบทำไมอ่ะ ฮะ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งวันนี้เป็นไงมั่ง ฮะ วันนี้ยายเป็นไงมั่งครับ ฮะ เป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ได้ยินไหม ได้ยินเปล่า ถามว่าเป็นไงบ้าง กินข้าวยัง กินข้าวยัง
หิวน้ำบ่ะ
อ๋อหิวน้ำเอ้ยบอกได้ที่หิวน้ำอ่ะ นี่น้ำมาแล้ว นี่น้ำ อ้าว ไอ้ป่ะ ยังไม่หมดนะเนี่ยไอ้ พอแล้วไง พอยังพอแล้วกินข้าวยัง ฮะ กินข้าวยังกินข้าวยัง ฮะ เป็นไงวันนี้อารมณ์ดีไหม ฮะ วันนี้อารมณ์ดีหรือเปล่า หืม อารมณ์ดีไหม
รำคาญนะ
รำคาญอีกแล้วเอ๊ะช่วงนี้อารมณ์ไม่ดี โอเคโอเคไม่กวนนะไปก่อนนะ <laughs>